Hello what's up guy วันนี้อยู่กับบอลบอล TX นะฮะ วันนี้อยู่ในเกม Modern Warship นั่นเอง วันนี้ผมหาเพื่อนเล่นไม่ได้เลย ก็เลยต้องกดออนไลน์แบบคนเดียวนะฮะ ก็วันนี้จะใช้เป็น Type 07 เป็น missile ยิงใต้น้ำ2 burst เลยนะ AA ติดเป็น OSU 35K แล้วก็เฮลิคอปเตอร์ 280 วารอลเรามาดูนะครับว่าประสิทธิภาพของจรวดยิงใต้น้ำกับปืน 406 มม ที่ถูกเปลี่ยนเสียงไปเนี่ย มันจะโหดเหมือนเดิมหรือเปล่า เราไปดูด้วยกันแล้วกันนะฮะ กิจกรรมแจกของยังเริ่มอยู่นะฮะ มาแจกวันอาทิตย์ก็อย่าลืมนะครับทุกคน เตรียมตัวกันด้วย เราไปดู gameplay กันว่าเราจะรอดไหม ผมจะเล่นแบบปิดตามองเห็นไม่เห็นเลือดไม่เห็นอะไร ไม่เห็นเป้าเลยนะฮะ มาดูกันว่าผมจะสามารถชนะศัตรูได้หรือเปล่า ไปดูด้วยกันครับ ไปกัน พ่อจะใช้ Missouri ไปเล่นออนไลน์ยิงให้ยับเลยสำหรับลำนี้ โดยไม่เล็งเป้าด้วยมารอดไหม ในตานี้ พี่คุณคิดว่าผมจะรอดกันไหมครับ เป้ามันต้องอยู่แถวๆนี้ นั่นแหละ ยิงเช็ค ยิงเช็ค ปืนไม่ดังไม่สะใจเหมือนแต่ก่อนเลยอ่ะ ปืนยาวอ่ะ แล้วเดินเรือไปกับบอท เรือเราก็ไม่เห็น โคตรเท่ แล้วเราจะรู้ได้ไงมันศัตรูเราวะ นั่นไง ดูหัวเรือ เบ๊ะ เย็ดเคโดนด้วยโคตรเก่งเลยอะ ผมว่ามอสโคมันคงไม่ใช่คนแล้วมั้ง เรือใหญ่มาไอ้น้องหลบไป เบ๊ะ เบ๊ะ มันคงไม่ใช่คนละมั้ง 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 ไปดิ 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 อุ้ย อุ้ย แตกไปแล้ว ดักเลย อะไรล่ะ อะไรล่ะ เฮ้ย อย่าบังดิ ยังไม่ถึงคิว ขอเคลียร์เรือข้างหน้าก่อน เบ๊ เบ๊ไปดิ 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 เบ๊ เบ๊ หมดแล้ว โอ้เลือดเราไม่ลดเลยว่ะ เบ๊ เบ๊โอ้โหยับยับบอกเลยว่ายับ ยอมไม่ยอม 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 แตกหมด เรือดำน้ำใคร เรือดำน้ำเราเองนะฮะ ผมเติมเลือดนี่เดี๋ยวฟันผมขึ้น เอ้าฝั่งมันนี่หว่ามันเหล็กล็อกเป้าไม่ได้วะ ไปไหนละ แล้วฝั่งเรามันจะล็อกเป้าได้นะ ฝั่งเราจะล็อกเป้าไม่ได้ แต่ฝั่งมันล็อกได้ แล้วมีเรือดำน้ำของศัตรูหายไปหนึ่งลำ เฮ้ย อ๋อไม่ใช่พวกอ๋อนั่นน่ะนั่นน่ะน่าจะพวกมัน ผมไม่รู้มันเหลือกี่ลำอะฮะ งั้นผมต้องตีวงออกมาก่อน ผมคาดว่าเขาน่าจะเหลือลำเดียวละ ผมกำลังหันเรือแบบสุดแรง เขาเห็นเรา แต่เราไม่เห็นเขา แล้วเราต้องยิงเช็คเรื่อยๆนะ ศึกครั้งนี้ผมอาจจะตายก็ได้นะครับ หรืออาจจะไม่ตายไงวิสไซหู ในเมื่อเกิดเหตุแบบนี้ผมก็แอบสิครับ ผมจะไปสู้ทำไม เฮ้ย มันคือพวกนั้น เป็นแต่ผมกับตาย ยิงไปดิ ยังไม่แตกเหรอ ยอมยังไง คงจะหมดฤทธิ์แล้วแหละ เรือผมเต็มไหมเนี่ย ผมซ่อมแซมเรือได้สำเร็จหรือเปล่า ผมก็ไม่แน่ใจ เป็นการเล่นออนไลน์ที่ หนักหน่วงมาก เพราะเราไม่รู้ว่าเรากำลังอ้ายมันมาแล้ว เบ๊ะเบ๊ะ งั้นเราต้องเผชิญหน้ามันแล้วแหละ ถ้าตามสูตรเนี่ยคือผมสู้ไม่ได้เลยนะ คือผมสู้ไม่ได้จริงๆนะเนี่ยถ้าตามสูตรมันเนี่ย เฮ้ยเขาโดนหนักอยู่เขาโดนหนักอยู่ เพราะฉะนั้นเราต้องมาวัดสูตรกันแล้วว่าสูตรเราถูกหรือสูตรเราผิด ตรงนี้ หรือว่าตรงนี้ เฮ้ยมันบุกเลยเหรอ บุกเลยเหรอไอ้น้องเกินไป สู้ไหวไหมเนี่ย เอา missouri ของข้า สู้ได้ไหมเนี่ย เอ๊ะโอ้ยแพ้ เฮ้ยชนะ <laughs> กับการปิดตาเล่นของ Bonball นะครับโอ้โหโคตรมัน ลองไปเล่นกันดูนะฮะมันจริงมันจริงอาจจะไม่เจอคนอ้าวเขาคนเดียวเราสองคน <laughs> อ๋อเขาคนสองคนเหมือนกันโอ้กดเราไป1,700,000แล้วกดเขาไป1,700,000นะเกือบไม่ชนะนะฮะตายคู่นะฮะแต่เราชนะโคตรเจ๋งเลยมันดีครับทุกคนใครชอบ missouri ก็ไปซื้อได้นะฮะ16,000 ทองเท่านั้นเอง เราพบกันใหม่รอบหน้าครับโชคดีทุกคนเจอปืนครับสวัสดีครับ